สวัสดีค่ะ พี่เล็กนะคะ
ข้าวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะบีบมะนาวลงไปนะคะ บีบมะนาวลงไปแล้วค่ะ ข้าวนี้จะเปลี่ยนเป็นสีแดงสวยไหมคะ เปลี่ยนเป็นสีแดงเลยค่ะ จากเมื่อกี้สีม่วงนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีแดงเลยค่ะ เวลาโดนมะนาวเสร็จเรียบร้อยค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นข้าวสีแดงเลยค่ะ สีออกชมพูสวยสวยมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ ลองทำทานดูนะคะ เผื่อเด็กๆจะชอบอะค่ะทำให้เด็กๆทานเนี่ย เป็นข้าวสีชมพูเลยค่ะ
วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์
<laughs> วิทยาศาสตร์นะคะเนี่ยค่ะ มันจะเปลี่ยนสีทันทีเลยค่ะ อันนี้จากเมื่อกี้นี้ถ้าเราไม่ได้บีบมะนาวนะคะ
เป็นสีม่วงพอบีบปุ๊บบีบก็จะเป็นสีบานเย็น
จะเป็นสีม่วงเนี่ยค่ะ พอบีบมะนาวลงไปจะเป็นสีนะคะอันนี้ไม่ได้บีบ อันนี้ไม่ได้บีบมะนาวนะคะ
มันจะเป็นน้ำเงิน
จะเป็นน้ำเงินเห็นไหมคะ
ม่วงน้ำเงินน้ำเงินพอบีบแล้วจะเป็น
จะเป็นม่วงน้ำเงินน้ำเงิน
สีบานเย็น
ใช่ เวลาโดนมะนาวลงไปแล้วมันจะเป็นสีเนี่ยจะเปลี่ยนสีแล้วเป็นบานเย็นเลยค่ะเนี่ยค่ะ
บานเย็นบานเย็น
มันจะเป็นสองสีเลยเห็นไหมคะ ถ้าบีบมะนาวแล้วสีมันจะเป็นแบบนี้จะสีสวยเลยค่ะ จะสีออกบานเย็นสีชมพูนะคะ ลองดูนะคะทำออกมาแล้วสวย หรือไม่อย่างนั้นก็ลองทำขายดูได้นะคะ เนี่ยค่ะ สีมันจะสีสวยเห็นไหมคะ สีมันเหมือนกับใส่น้ำแดงเลยนะ เนี่ยค่ะ สีมันจะสวย ลองทำทานดูนะคะ สีจะสวยมากเลย พี่เล็กจะชอบสีอันนี้มากกว่านะ สีจะสวยเป็นสีชมพูเนี่ยค่ะ แต่อันนี้มันจะออกสีม่วงหน่อย บีบมะนาวลงไปสีมันจะเปลี่ยนทันทีเลยค่ะ ค่อยถ่ายรูป เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่เล็กก็จะตีไข่นะคะ ลองผสมกันดูนะคะ นี่ผสมแล้วนะคะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเลยค่ะ นี่เห็นไหมฮะ เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วมันอาจจะโดนโปรตีนทำปฏิกิริยากันนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่สีนะคะ อันนี้เป็นสีธรรมชาติ มันก็เลยจะเป็นสีเขียวนะคะ สวยดีนะลูก เป็นสีเขียวเลยค่ะ
เหมือนสบู่ล้างมือ
<laughs> อันนี้เดี๋ยวพี่เล็กก็จะใส่กระทะลงไปเลยนะคะ เป็นไข่สีเขียวนะคะ วันนี้ <laughs> เป็นไข่สีเขียวเลยค่ะ สีสวยเลย น้ำมันคลุกข้าวได้เลยค่ะ
เดี๋ยว
ทีนี้ที่เหลือเราเอามาเป็น เอาข้าวขาวนะคะที่แช่เย็นเรามาผัดเป็นผัดได้เลยนะคะเป็นข้าวผัดได้เลยค่ะ มันก็จะสีสวยนะคะ สีมันก็จะสวย เสร็จแล้ว ก็จะมาคลุกให้เสร็จก่อน ที่เหลือนะคะน้ำมันที่เหลือพี่เล็กก็จะ ใส่ข้าวลงไปผัดน้ำมันเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวอันนี้พี่เล็กก็จะใส่เป็นเกลือดำนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ ทำเป็นข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดสีม่วงเลยค่ะ เดี๋ยวพี่เล็กจะใส่เป็น อันนี้ละนะคะ กะหล่ำปีนะคะสีม่วงค่ะ ไม่อยากใส่น้ำไปเยอะนะคะเดี๋ยวมันจะข้าวมันจะเละค่ะ แล้วก็ผัดนะคะ ก็สีจะสวยนะคะ ก็เป็นสีม่วงเลยค่ะ เดี๋ยวพี่เล็กจะใส่น้ำอันนี้ลงไปนิดนึงก็ได้ค่ะอันนี้สีมันจะสวยเนี่ยค่ะสีม่วงนะคะไม่ต้องใส่เยอะนะคะเดี๋ยวข้าวมันจะแฉะ ก็จะเป็นข้าวสีม่วงเลยค่ะ อันนี้ต้องใช้เป็นข้าวขาวนะคะเพราะว่าถ้าเป็นข้าวซ้อมมือจริงๆพี่เล็กมีข้าวซ้อมมือมีข้าวกล้องหรือสีมันจะไม่สวยมันจะไม่ดูดสีเหมือนกับข้าวขาวนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะใส่เป็นไข่ที่ตรงนี้เมื่อกี้เทสลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นไข่สามสีเลยนะคะมีสีม่วงนะคะไข่สีม่วงสีเขียวนะคะแล้วก็มีไข่แดงนะคะเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะมันก็จะสีออกมาสวยเลยค่ะ
ข้าวผัดห้าสีเลย
นี่ค่ะ
ขาว
สีขาวสีม่วง
ม่วงสีบานเย็นสีเหลืองสีเขียว
นี่สีเขียวเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นข้าว
ใส่เกลือดำก็เป็นสีดำด้วย
ใช่ สีออกมามันก็จะสวยแบบนี้นะคะ
มังสวิรัติ
เป๊ะๆๆเลยสีมันก็จะสวยค่ะ ลองทำทานดูนะคะ กระทะยังแป๊ะๆๆอยู่เลย
เป็นมังสวิรัติสำหรับเด็ก
เป็นมังสวิรัติสำหรับเด็กได้นะคะเนี่ยค่ะ สีจะสวย
สีเขียว
สีจะสวยค่ะ ถ่ายรูปให้เลยก็ได้ สุดยอดเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะข้าวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวพี่เล็กจะบีบมะนาวลงไปนะคะ บีบมะนาวลงไปแล้วค่ะ ข้าวนี้จะเปลี่ยนเป็นสีแดงสวยไหมคะ เปลี่ยนเป็นสีแดงเลยค่ะ จากเมื่อกี้สีม่วงนะคะจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเลยค่ะเวลาโดนมะนาวเสร็จเรียบร้อยค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นข้าวสีแดงเลยค่ะ สีออกชมพูสวยสวยมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ ลองทำทานดูนะคะเผื่อเด็กๆจะชอบอะค่ะทำให้เด็กๆทานเนี่ยค่ะเป็นข้าวสีชมพูเลยค่ะ
วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์
<laughs> วิทยาศาสตร์นะคะเนี่ยค่ะมันจะเปลี่ยนสีทันทีเลยค่ะ อันนี้จากเมื่อกี้นี้ถ้าเราไม่ได้บีบมะนาวนะคะ
เป็นสีม่วงพอบีบ
จะเป็นสีม่วงเนี่ยค่ะ
ก็จะเป็นสีบานเย็น
พอบีบมะนาวลงไปจะเป็นสีเนี่ยค่ะอันนี้ไม่ได้บีบอันนี้ไม่ได้บีบมะนาวนะคะ
มันจะเป็นน้ำเงิน
จะเป็นน้ำเงินเห็นไหมคะ
ม่วงน้ำเงินพอบีบแล้วจะเป็นสีบานเย็น
จะเป็นม่วงน้ำเงินน้ำเงิน ใช่เวลาโดนมะนาวลงไปแล้วมันจะเป็นสีเนี่ยจะเปลี่ยนสีแล้วเป็นบานเย็นเลยค่ะเนี่ยค่ะมันจะเป็นสองสีเลยเห็นไหมคะถ้าบีบมะนาวแล้วสีมันจะเป็นแบบนี้จะสีสวยเลยค่ะ
บานเย็นบานเย็น
จะสีออกบานเย็นสีชมพูนะคะลองดูนะคะทำออกมาแล้วสวย หรือไม่อย่างนั้นก็ลองทำขายดูได้นะคะเนี่ยค่ะสีมันจะสีสวยเห็นไหมคะ สีมันเหมือนกับใส่น้ำแดงเลยนะ เนี่ยค่ะสีมันจะสวย ลองทำทานดูนะคะสีจะสวยมากเลย พี่เล็กจะชอบสีอันนี้มากกว่านะสีจะสวยเป็นสีชมพูเนี่ยค่ะแต่อันนี้มันจะออกสีม่วงหน่อยบีบมะนาวลงไปสีมันจะเปลี่ยนทันทีเลยค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ @sp888 นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ